ในแนวทางของระบบต่อสู้เบ็ดเสร็จ ซึ่งผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ชายแดน ถือเป็นกำลังส่วนหนึ่งประสงค์ในการอบรมไว้ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้นำท้องถิ่นได้มีความรู้และปกติ 2. เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ผู้นำท้องถิ่น ในหมู่บ้านจากภัยคุกคามตามแนวชายแดนในด้านต่างๆ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับประชาชนที่เรื่องที่ทำการอบรมให้ความรู้ประกอบไปด้วย การเสริมสร้างความเข้าใจในพื้นที่
การฝึกอบรมในวันนี้ จากสถานการณ์ปัจจุบันพวกเราคงจะทราบกันดีว่าประเทศกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศกัมพูชาอย่างจังหวัดสระแก้วนั้น จะได้รับผลกระทบจากความมั่นคงในพื้นที่อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและมีศักยภาพที่นำ
เองแก้ให้ได้เลยนะครับก็ฝากท่านได้ครับได้
โอเค เพราะผมก็เคยเสนอผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลายทีแล้ว
นะครับเราจะทำการขุดลอกคลองเก็บกักน้ำหลังจากน้ำล้นจากอ่าว นะครับการสูญเสียความบอบช้ำแต่ละครั้งแต่ละต้นไม้ของพ่อ จากโรงเรียน ขอบคุณพันโทสมศักดิ์ที่วิ่งมาบอกครับตอนนี้ประธานแยกป่าไร่นะ เข้าจิตอาสาหายใจออกจิตอาสาประเทศชาติเจริญ ท่านผู้ใหญ่
นี่เพิ่งหายป่วยครับ ไม่เป็นไรครับไม่สบาย
ลงชัยทุกสิ่งนะครับพร้อมแล้ว
จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากรอยที่พอตั้งใจ ยังงดงาม
วันนี้เวทีเปื้อนเปิดไปด้วยดินเลนข้างล่างเลนเฉอะแฉะดีมากก็ประจำที่ นะครับเราจะเริ่มต้นพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์แล้ว จะได้กรุณาประกอบพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะ เจ้าหน้าที่อัญเชิญไม้มงคลเข้าที่
พระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ทรงมีพระเมตตาแวดล้อม ได้พระราชทานโครงการตามแนวซึ่งนอกเหนือจากประโยชน์ของป่าอันได้แก่เป็นดลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมชาราชตราบนิรันดร์การเทินด้วยเกล้า
ดังบทเพลงที่กำลังจะขับขาน องค์สมเด็จพระราชินี
ที่ทรงมีความห่วงใยเกี่ยวกับการดูแลรักษาป่าไม้และสิ่งแวดต้นไม้เฉลิมพระเกียรติจำนวน 984 ต้นถวายพ่อ
ลำดับต่อไปขึ้นเลยฮะแต่ละหมู่ขึ้นเลย
และสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ผมต้องขอชื่นชมในการรวมพลัง และสิ่งแวดล้อมมาปฏิบัติให้เกิดความเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนและ
ยาสายต้นไหนที่ท่านชอบ ดูได้เลยนะครับทุกต้นหันหน้าไปทางเวทีที่เราช่วยกัน สร้างความดี อนุอย่าลืมนะครับอธิษฐานจิตถวายแด่พระองค์ท่าน
เสียหนามันมีความหมายไหม
ปลาถวายพระองค์ท่านอยู่ด้านนู้นเลยมีทั้งหมด 99,909 พันปลาณบริเวณพื้นที่ปล่อยเจ้าที่6นายเข้าประจำที่พี่น้องประชาชนร่วม